สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มาพบคุยและพูดคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับชาวสวนยางพาราเกี่ยวกับประกันรายได้ยางพาราในปีที่ 4 นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าช่วงนี้ดูชักจะมืดมนมีการยืดเยื้อออกไปอีกนั่นเองชาวสวนยางก็เลยเคว้งคว้างกนย.ก็มีการเลื่อนเคาะประกันรายได้เฟส 4 งบ 20,000 ล้านอีก 1 เดือนคาดจะได้ข้อสรุปปลายเดือนพฤศจิกายน 65 ที่จะถึงนี้สมาคมเกษตรกรก็หวั่นทุนจีนแห่ย้ายฐานผลิตไปเวียดนามจี้รัฐชูจุดแข็งไทยฐานผลิตยางธรรมชาติที่ดึงดูดลงทุนเข้า EEC ต่อไปนั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายอุทัยสอนหลักทรัพย์นายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่าได้รับแจ้งจากการยางแห่งประเทศไทยจะเลื่อนการประชุมคณะกรรมการยางธรรมชาติหรือกนย.เพื่อพิจารณาโครงการประกันรายได้ ยางพาราในระยะที่ 4 นี้ออกไปอีกนั่นเองครับ จากเดิมกำหนดไว้ในวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ก็จะเป็นวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ที่จะถึงนี้เนื่องจากนายกรัฐมนตรีติดภารกิจทั้งยังมีการประชุมเอเปกนอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่รัฐบาลน่าจะใช้งบประมาณมากจำนวนมากเพื่อที่จะเอาไปเยียวยาพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมก่อนก็เป็นไปได้สำหรับสถานการณ์ราคายางในช่วงวันที่ 20 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมาราคายางแผ่นดิบชั้น 3 ก็ยังทรงตัวที่ 52 บาทต่อกิโลกรัมอีกทั้งฝนยังตกหนักหลายพื้นที่เกษตรกรไม่สามารถกรีดยางได้ทำให้ปริมาณยางออกสู่ตลาดในช่วงไตรมาสที่ 3 ต่อเนื่องถึงไตรมาส 4 ของปีนี้ลดลงทุกจังหวัดเสียหายหนักซึ่งยังอยู่ระหว่างการสำรวจดูว่า อย่างไรก็ดีหากเทียบกับสถานการณ์โลกที่อยู่ในช่วงผ่อนคลายและดีมานด์จากประเทศจีนเริ่มฟื้นแต่ปัญหาที่พบในขณะนี้แม้ว่าไทยจะเป็นประเทศผู้ผลิตยางธรรมชาติมากที่สุดแต่นักลงทุนกลับย้ายฐานการผลิตพากันไปเวียดนามนั่นเองเพราะการเมืองมีเสถียรภาพต้นทุนต่ำกว่าทั้งแรงงานที่สำคัญมีเส้นทางโลจิสติกรถไฟลาวจีนการขนส่งทางบกที่รวดเร็วที่จีนยกเว้นภาษีให้กับเวียดนามมากขึ้นนั่นเองส่วนอินโดนีเซียมีวัตถุดิบที่พร้อมสามารถดึงดูดนักลงทุนส่งผลให้นักลงทุนต่างย้ายการลงทุนไปที่เวียดนามและก็อินโดนีเซียนั่นเองครับอย่างไรก็ตาม เห็นว่าแม้โครงการประกันรายได้เป็นโครงการที่ดีแต่เพื่อความมั่นคงระยะยาวรัฐบาลควรเร่งรัดดึงดูดนักลงทุนให้มากกว่านี้และควรใช้โอกาสกระตุ้นการลงทุนในฐานะผู้ผลิตยางธรรมชาติที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ โดยเฉพาะพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC อาทิการผลักดันซื้อขายคาร์บอนเครดิตในสวนยาง 3 จังหวัดอาจฉีดมาตรการลดหย่อนภาษีให้นักลงทุนโดยจังหวัดระยองควรเป็นจังหวัดต้นแบบในการขายคาร์บอนเครดิตเพื่อเป็นช่องทางเสริมรายได้ให้อีกทางหนึ่งด้วยตอนนี้อยากให้รัฐเอาจริงเอาจังในการดึงดูดนักลงทุนคณะทำงาน EEC หรือ BOI ต้องช่วยกระตุ้นนักลงทุนโดยเฉพาะพื้นที่ EEC เพราะนักลงทุนย้ายการลงทุนไปเวียดนามกันหมดแล้วอย่างธุรกิจถุงมือยางจากที่เป็นดาวรุ่งตอนนี้ก็เงียบมากทั้งที่ไทยเป็นผู้ผลิตยางธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองมาดูทางด้านนายณกรณ์ ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราดำเนินมาแล้ว 3 ระยะเฟสก็คือใช้เงินรวมกันไปทั้งสิ้นก็คือ 33,945.52 ล้านบาทขณะนี้กยท.อยู่ระหว่างเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะดำเนินโครงการประกันรายได้เฟส 4 ระยะเวลาก็คือ 6 เดือนคาดว่าจะใช้งบดำเนินการทั้งสิ้น 1.6 หมื่นล้านบาทนั่นเองครับ โดยเกณฑ์กลางอ้างอิงก็น่าจะเหมือนเดิมก็คือว่าการชดเชยยางพาราต้องมียางอายุ 7 ปีขึ้นไปแล้วเปิดกรีดแล้วชดเชยให้รายละไม่เกิน 25 ไร่ราคายางแผ่นดิบก็คุณภาพดีก็จะประกันที่ราคา 60 บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสดก็ราคา 57 บาทต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วยราคาก็จะประกันที่ 23 บาทต่อกิโลกรัมแบ่งสัดส่วนรายได้ระหว่างเจ้าของสวนและคนกรีดสัดส่วนก็คือ 60 ต่อ 40% ของรายได้ทั้งหมดนั่นเองครับก็คือยังเป็นราคาที่ประกันเมื่อ 2-3 เฟสที่ผ่านมาเฟสที่ 4 ก็จะใช้ราคานี้เหมือนเดิมสำหรับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองครับผมคืบหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะมารายงานให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ